ข้อ สิบสาม นี้เป็นเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับ ซึ่งคุณครูเปิดหัวข้อมาด้วยคำที่ว่าข้อสอบดีมีสาระ เป็นข้อสอบสอบตรงเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่จำปีไม่ได้นะครับ ซึ่งข้อสอบมีความน่าสนใจอยู่ที่ว่ามันนำเอาเรื่องของไฟฟ้าสถิตมารวมกับในเรื่องของการรวมแรงนะครับ ซึ่งก็เรามาดูโจทย์พร้อมกันนะครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่าที่แต่ละมุมของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี มีประจุไฟฟ้าขนาดบวก สาม คิว บวก Q ลบ Q อยู่ที่จุด A B และ C ตามลำดับ โดยระยะระหว่าง A กับ B เท่ากับ A และระยะระหว่าง บี ซี เท่ากับ A ส่วนสอง แรงที่กระทำต่อจุด B มีค่าเป็นเท่าใด หรืออาจใช้คำว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อจุด B มีค่าเป็นเท่าใดก็ได้นะครับ ตัวเลือกในข้อนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นตัวแปรนะครับ เค คิว กำลังสองส่วน A กำลังสองนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเลขไปเรื่อยๆ เป็น สี่ เป็น ห้า แล้วก็เป็น เจ็ด สำคัญคือนักเรียนต้องจำสมการในการหาแรงระหว่างประจุให้ได้ และนักเรียนจะต้องจำสมการในการหาแรงลัพธ์ให้ได้นะครับ ตอนนี้โจทย์ถามว่าแรงที่กระทำต่อจุด B มีขนาดเท่ากับเท่าใด ตอนนี้สิ่งสำคัญคือเราจะต้องทราบว่าแรงที่กระทำต่อจุด B มีแรงอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันก็คือแรงระหว่างประจุ เวลาเราจับคู่เราจะจับคู่ทีละคู่ สมมติตอนนี้เราเริ่มต้นจากการจับคู่ระหว่างจุด A และจุด B ก่อนนะครับ จุด A ของเราชนิดของประจุเป็นประจุบวก เพราะมีประจุเท่ากับบวก สาม คิว ส่วนจุด B ของเราก็เป็นประจุบวกอีกเช่นเดียวกัน เพราะมีประจุบวก Q ตามพื้นฐานแล้วนักเรียนต้องทราบนะครับ ถ้าเป็นประจุชนิดเดียวกัน อยู่ใกล้กันจะออกแรงผลักกัน ดังนั้นหมายความว่าตอนนี้ณตำแหน่ง A มีประจุบวก สาม คิว จะออกแรงผลักจุด B ซึ่งมีประจุบวก Q เนื่องจากเป็นประจุชนิดเดียวกันนะครับ แสดงว่าตอนนี้เราสามารถวาดแรงที่กระทำต่อจุด B ได้ โดยแรงนี้เป็นแรงที่เกิดจากจุด A กระทำต่อจุด B ซึ่งมันจะต้องผลักให้มีทิศลงมาแบบนี้นะครับ แรงสีแดงที่คุณครูกำลังวาดตอนนี้คือแรงที่จุด A กระทำต่อจุด B งั้นคุณครูขออนุญาตเขียนเป็น F A B กันละกันนะครับ และจุดต่อไปเราจะทำการพิจารณาระหว่างจุด C และจุด B นักเรียนสังเกตไหมครับว่าจุด C ของเราเป็นประจุลบนะครับ ซึ่งถ้าเรานำไปจับคู่ กับจุด B ของเรานั้นซึ่งเป็นประจุบวก ก็จะพบว่าเป็นประจุคนละชนิดกันถ้าเป็นประจุคนละชนิดหมายความว่าจะต้องออกแรงดูดกันแสดงว่าณเวลานี้ จุด B ของเราจะโดนจุด C ดูดเข้าไปหานะครับแสดงว่าเราสามารถวาดรูปแรงที่ C กระทำต่อ B ก็คือแรงเส้นสีน้ำเงินที่คุณครูกำลังวาดในตอนนี้นะครับแรงนี้คือแรง เอฟ ซี บี นั่นเอง นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้านักเรียนทำการสังเกตดีๆนักเรียนก็จะพบว่าแรงทั้งสองแรงไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินและสีแดง ทำมุมต่อกัน เก้าสิบ องศา ถ้าเราต้องการจะหาแรงลัพธ์เราต้องสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานขึ้นมาแล้วลากเส้นทแยงมุมนะครับจากจุดที่หางของแรงทั้งสองชนกันไปถึงมุมของอีกฝั่งหนึ่งนะครับอ่ะโอเค ตอนนี้เราสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับลากเส้นสีแดงให้มีความยาวเท่ากับแรง เอฟ เอ บี นะครับอ่ะและลากเส้นสีน้ำเงินให้มีความยาวเท่ากับ เอฟ ซี บี นะครับและก็ลากเส้นตรงจากจุดที่แรงทั้งสองแรงบรรจบกันแล้วมาถึงมุมของอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับซึ่งแบบนี้เราจะสามารถหาแรงที่กระทำต่อจุด B ได้หรือหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อจุด B ได้นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้วิธีการหาของเรานั้นเราก็จะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเองนะครับนั่นก็คือในส่วนของแรงลัพธ์ก็คือแรงของเส้นสีเขียวนี่เองนะครับหากเราทำการเขียนสมการเราจะเขียนเป็นซิกมา F ของเรามีค่าเท่ากับ square root นะครับ square root F A B ยกกำลังสองแล้วก็บวกกับ F C B ยกกำลังสองนะครับทีนี้ปัญหาของเราคืออะไรปัญหาของเราคือเรายังไม่ทราบว่าแรง เอฟ เอ บี มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ และเราก็ยังไม่ทราบว่าแรง เอฟ ซี บี มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ตอนนี้เราจะค่อยๆหาแต่ละตัวก่อนนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการหาแรง เอฟ เอ บี ก่อนนะครับเราจะหาแรง เอฟ เอ บี ก่อนขอดูพื้นที่ก่อนเขียนตรงไหนได้อ่าเขียนได้หมดเลยเนาะ เอฟ เอ บี ของเราเป็นการจับคู่ระหว่างจุด A และจุด B ดังนั้นก็จะต้องใช้ประจุที่จุด A และจุด B สมการในการหาแรงระหว่างประจุคือ F นะครับ เท่ากับ K Q หนึ่ง Q สอง แล้วก็ส่วนด้วยระยะห่างของทั้งสองยกกำลังสองก็คือ R ยกกำลังสอง ตอนนี้ถ้าเราจะหา F A B นะครับ เราก็จะเปลี่ยนสมการให้กลายเป็น F A B มีค่าเท่ากับ K แล้วคูณกับ คิว เอ แล้วก็ คิว บี แล้วก็ส่วนด้วย R A อ่ะขออภัยฮะต้องเป็น A ใหญ่เนาะ A ใหญ่ B ใหญ่ ยกกำลังสองนะครับเราค่อยๆแทนค่าเข้าไปนะครับถ้าเราแทนค่าเข้าไปจะเป็นอย่างไรอ่ะเขียนต่อนะครับ ใครที่แทนค่าได้แล้วสามารถแทนค่ารอคุณครูได้เลยเนาะอ่ะไม่ต้องเสียเวลานะครับอ่ะก็จะกลายเป็น F A B ของเราจะมีค่าเท่ากับ K จุด คิว เอ ของเราคือประจุบวก สาม คิว เขียนนะครับ สาม คิว แล้วก็คูณกับประจุณจุด B คือ Q นะครับทั้งหมดส่วนด้วย A ยกกำลังสองแสดงว่า F A B ของเรานั้นจะมีค่าเท่ากับ สาม เค คิว กำลังสองแล้วก็ส่วนด้วย A ยกกำลังสองถูกต้องไหมครับ Q คูณ Q ได้ Q กำลังสองนำเอาสามมาไว้ด้านหน้าจัดรูปสมการสับเสร็จกลายเป็น สาม เค คิว ยกกำลังสองนี่คือแรงระหว่างจุด A และจุด B นะครับทีนี้พอเราหาแรงระหว่างจุด A และจุด B ได้แล้วแรงระหว่างจุด C ไปถึงจุด B ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับอ่ะขออนุญาตเขียนด้านล่างตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะอ่ะดูให้ประติดประต่อนะครับสมการของเราก็คือ F C B จะมีค่าเท่ากับ K คิว ซี แล้วก็ Q B แล้วก็ส่วนด้วยอะไรเอ่ยแล้วก็ส่วนด้วย R C B ยกกำลังสองนะครับอาจแทนค่าเข้าไปกลายเป็น F C B เท่ากับ K คิว ซี ของเราคืออะไรเอ่ย คิว ซี ณ จุด C ก็คือมีประจุลบ Q แต่เวลาเราคำนวณในเรื่องของแรงระหว่างประจุเราจะไม่ใส่เครื่องหมายบวกลบเราจะรู้ทิศทางของแรงตามชนิดของประจุอยู่แล้วนะครับแสดงว่าตรงนี้ คิว ซี ของเราเขียนเป็นตัว Q ธรรมดา แล้วก็ คิว บี ของเราก็เขียนเป็นตัว Q ธรรมดา แล้วก็ส่วนด้วยระยะห่างระหว่าง C กับ B ยกกำลังสองซึ่งมันมีค่าเท่ากับ A ส่วนสองนะครับเราก็เขียนสมการมานะครับกลายเป็น A แล้วก็ส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองนะครับอ่ะคิดต่อนะครับคิดต่อตรงนี้เนาะดังนั้นแล้ว F C B ของเราก็จะกลายเป็นอะไรครับก็จะกลายเป็น K Q ยกกำลังสองแล้วก็ส่วนด้วย A ยกกำลังสองแล้วก็ส่วนด้วย C นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนสุดท้ายแล้ว F C B ของเราจะกลายเป็น สี่ เค คิว ยกกำลังสองแล้วก็ส่วนด้วย A ยกกำลังสองนั่นเองนะครับทีนี้ตอนนี้เราทราบแล้วนะครับว่า เอฟ เอ บี เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี บี เท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นต่อไปหน้าที่ของเราคือเราจะนำเอา เอฟ เอ บี นะครับมาแทนในสมการในทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่เราตั้งขึ้นมาตั้งแต่แรกนะครับเพื่อที่จะคำนวณหาแรงลัพธ์ออกมานะครับว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อจุด B มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่นะครับทีนี้สิ่งที่นักเรียนสังเกตได้ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ บี หรือว่า เอฟ ซี บี ของเรานั้น มันจะมีตัวแปรที่เหมือนกันอยู่ในแรงสองแรงนี้ก็คือ เค คิว กำลังสองส่วน A กำลังสอง เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ บี หรือว่า เอฟ ซี บี เห็นไหมครับจะมี เค คิว กำลังสองส่วน A กำลังสองข้างล่างของเราก็จะมี เค คิว กำลังสองส่วน A ยกกำลังสองอีกเช่นเดียวกันดังนั้นแล้วนะครับเวลาที่เราคำนวณถึงแม้ว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่ค่าของมัน สุดท้ายแล้วก็จะมีค่าเท่าเดิมนะครับหรือนักเรียนจะแทนไอ้ เค คิว กำลังสองส่วน A กำลังสองเป็นตัว x ก็ได้ใครก็ไม่ว่าหรือจะแทนเป็นเลขหนึ่งก็ได้ใครก็ไม่ว่านะครับทีนี้ข้อนี้คุณครูขออนุญาตนะครับเฉลยอย่างง่ายๆเลยนะครับ ถ้าทั้งสองมี เค คิว กำลังสองส่วน A กำลังสองเหมือนกัน ถ้าเราจะตัดออกเราก็จะตัดออกทั้งสองตัวเวลาที่เราคำนวณเราก็จะไม่นำมันมาคำนวณทั้งสองตัวนะครับฉะนั้นคุณครูก็จะเขียนต่อไปว่า ซิกมา f ของเรานะครับซิกมา f ของเรามีค่าเท่ากับ square root สามกำลังสองบวกกับสี่ยกกำลังสองนะครับดังนั้นซิกมา f ของเราจะมีค่าเท่ากับ square root สามกำลังสองมีค่าเท่ากับเก้าบวกสี่กำลังสองเท่ากับสิบหก ซิกมา f ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ square root เก้าบวกสิบหกได้ยี่สิบห้าทีนี้ง่ายเลยนะครับแสดงว่าซิกมา f ของเราจะมีค่าเท่ากับห้านะครับห้าแต่เราอย่าลืมว่าตอนแรกเราไม่ได้เขียน เค คิว กำลังสองส่วน A กำลังสองดังนั้นคำตอบสุดท้ายนะครับเราต้องนำมันมาเขียนด้วยทำไมเราไม่เขียนตั้งแต่แรกเพราะอะไรเพราะเราจะลดความยุ่งยากในการแก้สมการนะครับในส่วนของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับหรือเราจะลดความยุ่งยากในการทำขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับก็จะกลายเป็น ห้า เค คิว กำลังสองแล้วก็ส่วนด้วย A ยกกำลังสองนะครับจึงเป็นคำตอบสุดท้ายของเราซึ่งคำตอบสุดท้ายของเราจะมาตรงกับตัวเลือกในข้อคอควายนั่นเองนะครับดูดีๆนะครับนักเรียนครับ ในบางครั้งนะครับนักเรียนบางคน เริ่มทำนะครับหรือ เจอในส่วนของคำตอบของแรงไม่ว่าจะเป็น เอ บี หรือ ซี บี นะครับผลปรากฏว่าหาตัวเลขออกมาแล้วมันไปสอดคล้องกับในตัวเลือกเราไปตอบข้อนั้นเลยไม่ได้เนาะยกตัวอย่างเช่นนักเรียนเนี่ยคำนวณหา F ซี บี ออกมานะครับมีค่าเท่ากับ สี่ เค คิว กำลังสองส่วน A ยกกำลังสองซึ่งมันจะไปตรงกับตัวเลือกข้อขอไข่เราจะตอบข้อขอไข่เลยไม่ได้นะครับ หรือนักเรียนบางคนเกิดเผลอนะครับได้ละว่า เอฟ เอ บี คือสามนะครับได้ เอฟ เอ บี มีค่าเท่ากับสามและก็ได้ เอฟ ซี บี มีค่าเท่ากับสี่นำเอาสามบวกสี่ตอบเจ็ดก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง นะครับดังนั้นแล้วข้ององูไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะครับข้อขอไข่ก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องคำตอบที่ถูกต้องนะครับเราจะต้องตอบตัวเลือกในข้อคอควายนั่นเองเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าข้อนี้นั้นนำเอาความรู้หลายๆส่วนเข้ามาประกอบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาแรงระหว่างประจุนะครับแล้วก็ในเรื่องของการหาแรงลัพธ์นั่นเองแล้วก็ต้องใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับกลศาสตร์นั้นยังจะอยู่กับเราต่อไปเรื่อยๆนะครับเราจะพบว่าเนื้อหาของกลศาสตร์ ถ้าเป็นม สี่ จะมีตั้งสองเล่มนะครับดังนั้นแล้วกลศาสตร์จะอยู่ในเกือบทุกๆเรื่องในฟิสิกส์ของเรานะครับนั่นหมายความว่าถ้าเรายังไม่เข้าใจกลศาสตร์ตั้งแต่ม สี่ และเรายังไม่สามารถนำความรู้มาเชื่อมโยงกันได้ มันจะลำบากในการเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้นนะครับ ดังนั้นหากเรามีปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นเราก็ควรจะแก้ไขปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นด้วยการทำให้สิ่งที่เราไม่เข้าใจตั้งแต่ต้นนั้นเป็นเรื่องที่เราเข้าใจซะแล้วค่อยๆไล่เก็บรายละเอียดต่อไปเรื่อยๆและเราจะเข้าใจต่อไปเรื่อยๆและฟิสิกส์จะไม่ใช่เรื่องยากนะครับปัญหาของคนส่วนใหญ่คือเมื่อเริ่มเจอปัญหาตั้งแต่แรกแต่เราแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดแล้วมันทำให้เราเกิดปัญหาที่เรื้อรังนะครับในบทต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ วันนี้คุณครูเอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับชอบกดไลค์ใช่กดใช่กดแชร์นะครับแต่ถ้าสมมติว่ารักก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูด้วยนะครับสวัสดีครับ